เดี๋ยวยังไม่อบ
ค่ะ
นี่จะลองอัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
สไลด์อบสิ ลองอบดู
ตู้อบไฟฟ้านะคะแบบใช้ได้สองระบบ
อยากจะลองช่วยแต่แม่ต้องล้าง
เอาเลย
นะคะ
ตะแกรง
เออเอา
จะ
ก่อน
ลองกล้วยเอากล้วยนะเอากล้วยนั้นอบได้ไหม
ลองทำไม
ต้อง
ได้ยกมาทั้งถาด
ต้องยกมาทั้งถาดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดตากบนนี้
เอา อันนั้นมันเป็น
เดี๋ยวเราต้องล้างตะแกรงก่อนไงอันนี้เรายังไม่ได้ล้างตะแกรง
เนี่ยมันดำเพราะตะแกรงไม่ได้ล้าง
เราก็เอาใช้
วางบนเอาถาด
ไม่ต้อง
ให้
เอาตะแกรงอันนั้น
เอาไอ้นั่น
เอานี่เลยวางบนถาดได้เลย
เอาวางไว้เลยก็ได้
มันบนถาดได้ไหมหนู
ได้ได้
ได้ เนี่ยแหละ
ถาดนี่คือหมายถึงตะแกรงนี้
ตะแกรงเนี่ยค่ะตะแกรงเนี่ยค่ะตะแกรงเนี่ยวางได้เลย
ในตะแกรงเนี่ยวางลงเลย
เอาใส่ตะแกรงเนี่ยเหรอ
แต่ถ้าเกิดว่าถ้านั่นแล้วเราก็ล้างแล้วก็วางด้วยตะแกรง
เนี่ยยังไม่ได้ล้างมันจะดำเนี่ยวางได้เลย
อันนี้เดี๋ยวเรายังไม่ได้ล้างไง
วางได้เลย
เดี๋ยวมันจะสกปรกอย่างนี้เราวางไปเลยก็ได้ มีตะแกรงอีกก็มาวางไว้จะได้ห่างๆ เนี่ยค่ะตากกล้วยได้ค่ะอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นผ้าไนลอน ไม่ควรว่ามันละลายนิดหน่อย นี้เนาะ
ใช่ใช่ ไม่แต่มันแต่ตากกล้วยไม่เป็นไรเพียงแต่ว่า
ความร้อนไง ไม่ต้องเลยวางได้เลยตากกล้วยอ่ะแต่เราเอา
เพราะว่าสแตนเลสเวลาเขาทำงานเขาทาน้ำยามากันดำมันก็น้ำยาเนี่ยมันจะติดกล้วยดำ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก็เนี่ย
ถ้าจะตากกล้วยก็แนะนำให้ทำแบบนี้ไปเลยใช่ไหม
เอาตะแกรงไปล้างก่อน
ไม่ใช่ล้างตะแกรง
วางกับอุปกรณ์
ล้าง
แล้ว
แกงก่อน
ตะแกรงก่อนล้างตะแกรงก่อนแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ล้างไงเราคือจะลองไง
แล้วก็เลยวางไว้ไง
ล้างไว้เลย น้องเอาตะแกรงไปล้างก็ได้เนี่ยล้างอันหนึ่งก็ได้ยกไปล้างก่อนก็ได้
เนี่ยไม่ได้ล้าง
มันมีสองอันใช่ไหมล่ะ
ล้างเฉยๆก็ออก
เนี่ยล้าง
เนี่ยเอาไปเลยยกไปสองคนอ่ะเอาไปล้างเอาสไลด์ล้างนะแล้วก็ฉีดน้ำให้สะอาด
น้ำฉีดล้างเลย
นั่นแหละล้างก็ได้
ล้างสไลด์ เพราะมันมีน้ำยาเคลือบอยู่มันจะดำ
มันเป็นสแตนเลสไง
โดนกล้วยมันจะดำ
น้องตัดคะน้อง น้องเชิญมาดูใกล้ๆค่ะน้องไปไหนแล้ว
พี่เถิบไปอีกหน่อยมันจะได้เห็นขาครบๆเถิบไปทางนู้น
ของกระนกนกนะคะ
ของหนูไปไม่ได้แล้ว นี่นะคะ ตู้อบไฟฟ้าแบบใช้ได้สองระบบนะคะ
ประมาณ สักกี่นาทีเนี่ยพูดถึงอบอ่ะ
ก็
ครึ่งชั่วโมง
เนี่ยตากได้หมดเลยเนี่ย
ตากได้หมดเลยค่ะนะ
หมดเลย
กล้วยนะคะกล้วยประมาณ
นี่ก็ตากได้หมดเลย
กล้วย
3วัน
เหรอ
ที่
ใช่ 3 ถึง
กล้วยใช้เวลา 3 วัน
4 วัน ค่ะเพราะว่ากล้วยมันลูกใหญ่ แต่ถ้าพวกสมุนไพรปลาอย่างเงี้ยแป๊บเดียว
แล้วกล้วยเราต้องปรับอุณหภูมิยังไง
ปรับไว้เย็นปรับแรงมันจะกระด้าง
วันเดียว
มันจะกระด้างกล้วยมันเหมือนต้มอ่ะ
อ๋อ
ต้องค่อยๆ
ค่อยๆปรับอุณหภูมิ
ใช่แต่
แล้ว พอปรับอุณหภูมิ
เนี่ยตัวนี้
ตอนนี้คือเราอยู่ที่ 50 องศา
ตอนนี้ 50 จะปรับทีแรกแล้วก็ลดลงมาเนี่ยเหลือแค่40พอ กับกล้วยนะ30-40พอ
ค่ะ
ปรับทางลงแล้ว
เนี่ยพออุณหภู
ทางลงเหรอ
มิได้มันปรับแล้วเห็นป่ะ
ตัดต่อโดยอัตโนมัติ
ถ้าเกิดอุณหภูมิมันลดมันก็ต่อมันเอง
ล้างคนเดียวก็พอมั้งวันนี้
ได้ล้างคนเดียวก็ได้
เอาวันนี้เราต้องเผา โอ้โหแล้วยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเดินหน้ารถจะได้โดนแดด
เดี๋ยวจะได้โดนแดดนะจะได้ดูเป็นสองระบบ เวลามีแดดนะคะเราก็เข็นไปที่แดด
อ๋อ
แล้วก็เสียบปลั๊กไว้เลยก็ได้ค่ะมันจะตัดต่อถ้ามีแดดปุ๊บไฟฟ้าทำงานเองเลย ตัดต่อได้อัตโนมัติเลย เดี๋ยวนะคะ
แต่ถ้าไม่เสียบก็ได้
ได้ค่ะถ้าเกิดมีแดดตลอดนะ
ค่อยเสียบอ่ะ
ถ้ามีแดดตลอดก็ไม่ต้องเสียบได้ แต่บางที่เขาแดดบางทีมาชั่วโมงนึงหายไปอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลาเราใช่ปะ แต่ถ้าเกิดว่าเสียบไว้เลยอย่างเงี้ยมันก็ถ้าเกิดแดดมันหายไปไฟฟ้ามันก็ต่อ
แต่ว่า ทำแค่สองระบบแต่ว่าไม่ได้เป็นแบตเตอรี่ไว้เก็บแบต
ไม่ค่ะไม่เก็บไม่เก็บค่ะ
อ๋อไม่เก็บ
มันเป็นไฟฟ้า กับพลังงานแสงอาทิตย์สองระบบ
จริงๆถ้าทำแบบเก็บแบตก็ดีเนาะเก็บแบตกับแสงอาทิตย์
อ๋อเก็บแบบมันก็จะมีปัญหาอีกเยอะก็
ทำไว้ไหมคะ
มันมี
ต้องมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาเยอะไอ้ตัว
เยอะมันจะราคาขึ้นสูงไง
แบตเตอรี่ลูกก็หลายตังค์แล้วอ่ะ
แบตเตอรี่มัน จะแพง อย่างเงี้ยค่ะถ้าเรามีอยู่เงี้ยมีแดดอยู่เงี้ย เพราะเรามีไฟฟ้าอยู่แล้วใช่ปะล่ะ เรามีไฟฟ้าแล้วเราไม่
เนี่ยทีนี้ทำงานสอง
เนี่ยทำงานแล้วเห็นไหมทำงานสองระบบแล้ว
ก็คือทำงานอยู่ที่ระบบ
เสา รวมสองรวมกันเลย
ใช่ เนี่ยเห็นไหมสองระบบเลย
ตอนนี้ไฟฟ้าก็ไม่ต่อแล้วล่ะเดี๋ยวให้ดูนะแดดมันดี
อ๋อมันตัด
ใช่เนี่ยไฟฟ้าก็ไม่ทำงานแล้วถ้ามีแดด ใช่ปะ ไฟฟ้าไม่ทำงานแล้ว
เนี่ยเห็นไหมทำงานหมดเลย
คือลมร้อน
ใช่ มีเสียบไว้อย่างนี้เลย พอแดดมันมีมั่งไม่มีมั่งแต่พอตกตอนเย็นไม่มีแดดแล้วก็ลากเข้าร่มเสียบปลั๊กไว้
ลากเข้าร่ม
เนี่ยถ้าเกิดเราปิดสวิตช์นี่นะ ไอตัวสองตัวนี้ไม่ทำจะทำตัวเดียว
พอเสร็จแล้วก็คือตัวนี้
ตัวแสงอาทิตย์ใช่
ใช่
แต่คือถ้าเราเปิดสวิตช์ไว้ก็แต่ว่าถ้ามีแสงอาทิตย์ ก็
มันก็ไม่ทำงานอยู่ดีแต่พัดลมทำแต่ความร้อนไม่ทำงาน
แปลว่าไฟไม่ได้เข้าก็คือประหยัดไฟ
เข้าแต่ไม่ตัวทำความร้อนไม่ทำงานเพราะว่าความร้อนมันได้แล้ว
ความร้อนมันได้แล้ว
มันก็ไม่
ไฟฟ้ามันก็ไม่ทำ
ก็แสดงว่าทำ หมดเลยแสดงว่าคือสมมติเราเสียบปลั๊กทิ้งไว้เนี่ย
อืม
ทำงานเสียบปลั๊กทิ้งไว้แต่วันที่มีแดด ทำงานในระบบ ไฟฟ้าเอ้ยทำงานในระบบ
คือ มันจะเอาแดดก่อนเป็นหลัก
นี่เป็นยังไง
แดดเป็นหลักก่อนถ้าแดดไม่มีไฟฟ้าจะทำงานช่วย ถ้าแดดมีไฟฟ้าก็จะไม่ทำงาน
เดี๋ยวสมมติมีแดดไฟฟ้าก็ไม่ทำงาน
ต้องเช็ดให้แห้งไหมคะ
ไม่เป็นไรใส่เลย
ไม่เป็นไรใส่เลยเดี๋ยวก็แห้งเอง
เดี๋ยว ก่อนแล้วก่อน
ค่ะ เปลี่ยนเอานั้นออกมา
อ่ะเดี๋ยวช่วยถือแป๊บนึง
สลับแล้วเดี๋ยวเอานั้นไปล้างก่อน
อันนี้เก็บไว้ข้างนอกก่อนก็ได้เพราะล้างยังไม่ล้าง
นั้นขึ้นมา
โอเคเลย
โอเค ตากกล้วยแล้วตากห่างๆหน่อยนะคะ อ่า ชุด ค่ะ
แล้วอัญชันก็ต้องเรียง
อันชันก็เหมือนกันแต่เหมือนเราตากทั่วไปอะครับเราตากแบบไหนก็เรียงอย่างนั้น
อันชันก็ใส่ไปเลย ตากเหมือนเราตากกระด้งอะค่ะอัญชันอะ
แต่ก็ต้องล้าง
ต้องล้าง
แต่อัญชันไม่มีปัญหา
ร่วนอยู่แล้วไง ร่วนกันเละๆหน่อย
แต่สแตนเลสอะเวลาตากครั้งแรกอะมันจะออกตัวเนี้ยมันจะโดนกล้วยออกดำๆหน่อยอย่าไปตกใจปล่อยมัน2-3
ใช่
ครั้งก็จะหาย ทีมาเสริมได้เลย
ถ้าตากกล้วยพร้อมอัญชันได้ไหมหรือว่าความร้อน
ได้
ได้ค่ะได้
กล้วยเพราะมันชันได้แต่ปลาไม่ได้นะของคาวของ
ได้ใช่ไหมคะ
ปลาเดี๋ยวมันจะคาว
หวานครับ
บอกแม่ก่อนแม่ชอบเอา
เอามีอัญชันหรือเปล่าเอามีอัญชันก็เอามาตากได้
มี ชันแต่ตากไว้ข้างบนแล้วค่ะ
อ๋อตากข้างบนแล้วไม่เป็นไร ค่ะใครสนใจสั่งจองได้นะคะ 0875118951 และ 0914681281
ถ้าเรามีถาดเดียวเราก็ใส่แค่ถาดเดียวถ้ามีของเก็บไว้ ถ้าอัญชันก็มาใส่ถาดบนได้เลย
ขอบคุณค่ะ